ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ กระแสมาดีต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว GWM Tank สามร้อย Diesel ครับ แต่วันนี้นะครับผมมากับพี่เขาครับ ตัวนี้คือ GWM Tank ห้าร้อย Diesel ครับ คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะ ก็ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ เทอร์โบเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด คนถามว่า เฮ้ย ทำไมขนาดนั้น คือเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ อัตราทดของเกียร์ที่ smooth นะครับ แล้วก็ค่อนข้างลื่นไหลนะ ไม่กระโชกโฮกฮาก แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ต่างๆมาให้ มี paddle shift โดยเฉพาะผมบอกก่อนนะ คันนี้แต่เดิมเนี่ย ตอนที่มันเป็นตัวแท้งห้าร้อยที่เป็นเอ่อ เอช อี วี หรือว่าเป็นไฮบริดเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างมีอายุ พอบอกว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลปุ๊บ อย่างแรกที่ชอบเลยคือเฮอ มันเป็นรถอเนกประสงค์ มันเป็น เอส ยู วี แบบนี้ มันต้องดีเซลสิ มันถึงจะถูกฝาถูกตัว นะ อีกอันหนึ่งคือพอมาเป็นสีดำ เฮ้ยเท่ว่ะ บอกกับตัวเองแบบนี้เลย ตอนเห็นรถทดสอบคันนี้มาถึงเออ โลโก้ด้านหน้าเนี่ยนะ ดำกระจังดำมาเลยนะ ไม่ต้องมามีสีเงาเงาเงินเงินโครเมียมไม่ต้อง เอาดำดำดุดุอย่างนี้มาเลย นี่ถ้าเป็นผมนะ เป็นเจ้าของรถคันนี้นะ ติดฟิล์มความเข้มสักหกสิบ ผมว่ามันน่าจะเข้ากับตัวรถ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากจะให้มันดูเด่นขึ้นมาอีกก็อาจจะเป็นเรื่องของยางใส่เป็นยาง เอ ที แต่ ผมว่ามันอาจจะไป กวนในเรื่องของเสียงห้องโดยสารในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะ เอาว่ายางติดรถชุดแรกมาเนี่ยใช้ไปก่อนก็แล้วกัน นะครับ ความน่าสนใจของเขาก็ยังมีทั้งในเรื่องการรับประกัน ทั้งในเรื่องของศูนย์บริการอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ GWM เขาทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับ อันนี้ทำดีก็ต้องชม นะฮะ ดีไซน์ภายนอก ดูทันสมัยดูวัยรุ่นขึ้นอย่างที่ผมบอก ดูดุดัน ดีไซน์ภายในก็กว้างขวางใหญ่โต แล้วผมชอบรถประเภทนี้อยู่แล้ว คือพอเป็นเนี่ยสีดำเป็นคันนี้นะ แอบมองเผินๆแล้วนึกถึงเลยว่า พวก รถพวก Range แต่ก่อนพอเห็นพวก Range Rover Sport คันใหญ่ๆอ่ะแต่นี้อาจจะออกแนวมาทางพวก Land Cruiser อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งครับนั่งสองแถวก็สบายๆด้านหลังเก็บของ เหลือๆนะ มี Paddle Shift มาให้ มีพวงมาลัย Multi Function สั่งการด้วยเสียงได้นะครับสั่งการด้วยเสียงจะเปลี่ยนคลื่นวิทยุจะอะไรก็สามารถทำงานได้จากตรงนี้นะครับโหมดการขับขี่ก็มีให้ปรับเลือกใช้งานได้เห็นแบบนี้เนี่ยคันใหญ่ๆอย่างนี้แต่ต้องบอกว่า รัศมีวงเลี้ยวใช้ได้เลยนะ นะครับรัศมีวงเลี้ยวถือว่า ใช้งานได้ไม่ลำบากลำบนครับคนที่กลัวรถคันใหญ่ๆแล้วกลัวว่ารัศมีวงเลี้ยวมันจะกว้างใช้งานยากนี่ไม่ต้องห่วง สำหรับแท้งห้าร้อยดีเซลนี่สบายๆ จะกลับรถนะครับจะ ใช้ ในชีวิตประจำวัน โอ้ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ไม่มีปัญหา นะ ก็ต้องถือว่า ปรับมาคราวนี้ เขาทำดีทำดีผมบอกแล้วทำดีก็ต้องชม นะครับผมชมที่เขา กล้าใส่เครื่องยนต์ดีเซลเข้ามา กล้าที่จะปรับรูปลักษณ์ ปรับเปลี่ยนรูปทรงอย่างน้อยๆอาจจะไม่ผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกต้องมีคนบอกเขา นะครับเขาถึงได้ไปคุยกับทางผู้บริหารชาวจีนไปคุยกับโรงงานผลิตคือมันต้องปรับอะ เพื่อให้มันตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น นะครับก็ต้องมารอดูกันว่า ในตัวของ เจ้าแท้ง ที่เป็น ห้าร้อยดีเซลคันนี้ จะ เปรี้ยงปร้าง อย่างรุ่นน้องหรือเปล่า อย่างแท้งสามร้อยดีเซลหรือเปล่า นะ คันใหญ่นั่งสบายนะครับอ๋อผมจะบอกว่าแล้วพวกกล้องกล้องนี่มีเพียบเลยนะ ใครที่กลัวสมมติว่าต้องขับรถคันนี้เข้าไปในเมืองสีลมสาทรสุรวงศ์นะครับ แถวแถวพระรามสี่เยาวรงเยาวราชไม่ต้องกลัว ไปได้หมดแหละนะ สบายสบาย เนี่ยความเร็วเดินทางประมาณ ร้อย ร้อยสิบ ก็ถือว่าเสียงลมไม่ได้แบบเป็นอุปสรรคมากนะฮะ จากที่คิดว่าเฮ้ยทรงแบบนี้มันน่าจะมีเสียงลมเข้ามารบกวนเยอะแต่ว่าไม่เลยนะ นั่งสบายช่วงล่างดี ก็ถือว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ ปรับ พัฒนาเปลี่ยนมา แล้วน่าใช้งานมากขึ้นครับ แท้งห้าร้อยดีเซลนะครับเอาที่ชอบก่อนหนึ่งความทันสมัยความสปอร์ตความเท่ที่เพิ่มมากขึ้นสองเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลครับอัตราเร่งความทนทานความประหยัดน้ำมันสามฟังก์ชันการใช้งานในห้องโดยสารครับกว้างขวางสะดวกสบายสี่เทียบกับราคาครับล้านกลางๆนี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับกับสมรรถนะการขับขี่ที่ได้และยังไม่รวมไปถึงระบบความปลอดภัยออปชั่นการใช้งานต่างๆภายในห้องโดยสารด้วยครับ